สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วจ้า ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วจะรู้ว่าหน้าไกด์แพทก็ออกหน้าออกตาแล้วนะ ให้เห็นคุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งได้ถือว่ามีตัวตนนะคะ ส่งมาแล้วทั่วไทยทั้งในไทยและต่างประเทศที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่และอยากได้ผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพทก็นำมาจากร้านค้านะคะ หลากหลายคุณผู้ชมได้บุญได้กุศลนะคะ หลายอานิสงส์นะคะ ช่วยเหลือหลายร้านค้าในตลาดนัดในตลาดสด แล้วก็ในพันธมิตรของไกด์แพทนะคะ 1 ไกด์แพทมีรายได้ 2 แม่ค้าเย็บริมก็มีรายได้ ร้านอาบน้ำยาก็มีรายได้ เพราะฉะนั้นซื้อผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทนอกจากได้ผ้าไหมแท้ทอมือแล้วก็ยังจะได้ บุญกุศลทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อช่องนั้นช่องนี้แล้ว เอ๊ะสงสัยจะเป็นคุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแม่ค้าไกด์แพทเนี่ยแหละค่ะ เป็นไกด์ตกงานต้องช่วยเหลือน้องแพทด้วยนะคะ คุณย่าคุณยายรู้ไหมว่าตกงานเข้าสู่ปีที่ 3 ถ้าไม่ได้ขายผ้าไหมที่คุณผู้ชมช้อปปิ้งตลาดนัดเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้น คำขอบคุณที่สุดเลยค่ะ แล้วก็วันนี้มีราคาพิเศษนะคะ โปรให้ค่ะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วสัญญาณอาจไม่เสถียรก็เลยยังคงให้ราคาเดิมค่ะ 1,999 บาท อาบน้ำยาเย็บริม พร้อมส่งสำหรับ 14 ผืนนี้ 0812571709 เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมเร็วต้องรีบ F กันเลยนะคะ มาชมกันผืนที่ 1 กันเลยค่ะ จดเบอร์นี้ไว้ก่อน เลือกเบอร์ที่ชอบ เลือกลายที่ใช่ ให้ไวให้ไว ไปชมกันเลยจ้า จดเบอร์นี้ไว้ 0812571709 คุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งได้ถูกโทรมาแล้วก็ add ไลน์บอกว่ารับเบอร์ 1 รับเบอร์ 2 ในราคาพิเศษ 1,999 บาทส่งฟรีเลยจ้า 14ไกด์แพทคลิปนี้มาแปลมาผืน 14 เพราะว่าไลฟ์สดเป็นผืนสุดท้าย ก็เลยเริ่มต้นที่คลิปนี้มี 14 ผืน เริ่มต้นที่เบอร์ 14 จ้ะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขาม แล้วก็มีเฉียงล่างเป็นดอกพิกุลนะคะ เป็นลาย นะคะ จี้เพชรนะคะ จี้เพชรหรือเปล่า ตั้งให้นะคะสำหรับเบอร์ 14 นะคะ เบอร์ 14ไกด์แพทให้ชมนะคะ เบอร์ 14 ขอนับเป็นเบอร์ 14 นะคะ นี่คือเบอร์ 14 นี่สวยไหมคะ เบอร์ 14 เมื่ออยู่ในตัวคน ที่หน้าตาเช่นนี้ <laughs> นะคะ ก็จะนุ่ง ให้ชมนะคะ ว่า สวยงามนะคะ สวยงามมากเบอร์ 14 ค่ะ ไปชมลายใกล้ๆกันเลยค่ะ ไปชมลายใกล้ๆนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจได้ถูก จะได้เลือกถูกว่า ทอผ้าไหมสามตะกอนี้ สวยไหมเอ่ย ในการตัดสินใจสำหรับ เบอร์ 14 จ้า เบอร์13ค่ะเป็นครามเคมีค่ะ สวยไหมคะ ไกด์แพทไม่แน่ใจลายนะคะเดี๋ยวผิดลายบอกว่าเป็นเบอร์13แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผิด เดี๋ยวมีคนตำหนิ นะคะยังไม่เชี่ยวชาญนะคะ ไกด์แพทขออนุญาตสลับเป็นด้านนี้นะคะเพราะว่าไกด์แพทติดสติกเกอร์ไว้เนาะ เบอร์13ค่ะคุณผู้ชมยังงงนะ14จนถึงเบอร์1เนื่องจากว่าไกด์แพทไปถ่ายทอดสดแล้วเบอร์14อยู่บนสุดก็เลยไม่ขอทวนนะคะก็เลยมาเป็นเบอร์14ก่อนแล้วก็เบอร์13นี่นะคะ เบอร์13เบอร์13ค่ะดูนะ เบอร์13ให้ชมใกล้ๆเอ้ย ให้ชมใกล้ๆต่อไปก็จะไปชมใกล้ๆของลายเบอร์13จ้ะ นี่นะคะ ชมใกล้ๆ เบอร์13ตัดสินใจเลยนะคะ1ถึง14ใจเย็นๆ 1,999 บาทให้คุณผู้ชมได้เลือกกันเลยจ้า ไปเป็นเบอร์12คุณผู้ชมสงสัยทำไมเอ๊ะ12เร็วจังผืนที่3แต่เป็นเบอร์12ค่ะเบอร์1จะอยู่ท้ายสุดนะคะสำหรับลายประยุกต์ท้องผ้าเป็นออกม่วงนะคะม่วงออกบานเย็นนะคะแล้วก็เป็นสีเป็นเหมือนกับ อิฐนะคะสีอิฐนะเป็นลายเชิงนะคะเป็นประยุกต์นะคะเบอร์12ค่ะสำหรับคนที่ชอบสีสดใสทั้งหมดเป็น3ตะกอราคาพิเศษนะคะ 1,999 บาทแพทพยายามช่วยเหลือคุณผู้ชมค่ะโดยนำผ้าไหมที่สามารถได้ราคาส่งมาก็บวกค่าทำงานค่าตัดต่อส่งไปรษณีย์นะคะน้ำมันก็ขึ้นแล้วนะคะนี่คือผ้าไหมขึ้นราคาเบอร์12จ้า งามบองามบองามบอ งามบอ นี่นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากนะคะมีความมันวาวคือเสน่ห์ของผ้าไหมค่ะเบอร์12จ้า นี่นะคะ แล้วเป็นเชิง เบอร์12ค่ะสำหรับท่านที่ชอบสีสดใสค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจในเบอร์12ค่ะ เป็นเบอร์11เป็นลายเชิงค่ะสีสวยมากนะคะต้องบอกว่าสีเปลือกมังคุดนะคะที่สวยมากไม่งั้นไม่เลือกมา แล้วนำไปตัดผ้าถุงสำริดจะสวยมากนะคะ ให้ชมชัดๆเนาะ ตัดเป็นแสกก็ได้นะคะเบอร์11ค่ะราคาเท่ากันทั้งคลิปนี้นะคะ14ผืน เอ๊ะคุณผู้ชมเนี่ยสงสัยใครแพทเจ้านี่คือเบิ่งแป๊บเดียวทำไมเบอร์11เดี๋ยวเบอร์1อยู่สุดท้ายเลยนะคะน้ำยาแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่งให้ชมใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะสวยไหม นุ่งอยู่ในตัวคนนะคะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข11ค่ะนี่ไม่ใช่หมายเลข1ค่ะเดี๋ยวไกด์แพทให้ชมลายใกล้ๆดีกว่านะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะสีสวยมากค่ะบอกตรงๆว่าที่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นสีเปลือกมังคุดและคลาสสิกแล้วนำไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จเนี่ย จะสวยมากเชิงข้างล่างสวยมากสำหรับ เบอร์11จ้า ตัดสินใจได้เลยนะคะชมกันให้จบค่ะออกมะเขือค่ะเป็นครามเคมีค่ะ สีสวยแล้วก็เลียนแบบได้เหมือน แล้วก็ทอได้ สวยดีเหมาะสำหรับนุ่งอยู่ในตัวคนนะคะ นี่เลยค่ะ นุ่งให้คุณผู้ชม ชมนะจ้าสวยไหม นะคะ เดี๋ยวไปชมลายใกล้กันเลยค่ะ เบอร์9ไกด์แพทมาแปลกเนาะรอบนี้เจ้าขึ้นมา นี่นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้ง นี่เลยค่ะ แน่นะคะขอดูผืนจริงได้ค่ะ สำหรับเบอร์10จ้า <laughs> มาแปลกเนาะนับอะไรนะ ไม่ใช่นับถอยหลังสินับถอยหน้าเหรอ <laughs> ต่อไปเป็นเบอร์9ลายประตูวังยอดฮิตติดชาร์ตสีน้ำเงินค่ะ ให้ชมลายกันใกล้ๆขยายลายกันนะคะ สีน้ำเงินมีบางท่านไม่ทันนะ ก็คลิปนี้ราคาเท่ากันนี่ค่ะ สวยไหม ถ่ายตอนกลางคืนมันจะไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าไกด์แพท ต้องถ่ายทำแบบ10 กว่าผืนเนี่ยอากาศจะร้อนเลยนะคะแล้วเครื่องมือถือจะร้อนด้วยสำหรับเบอร์9ค่ะ ชมลายกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับประตูวังค่ะ สวยไหมสำหรับเบอร์9จ้า ต่อไปเป็นเบอร์8เหมือนกันประตูวังแต่ว่าใหญ่กว่าเก๋กว่านะคะสำหรับประตูวังผืนนี้ ด้วยความไวจะได้เร็วค่ะ นะคะประตูวัง สวยไหมคะ สำหรับประตูวังเบอร์8จ้า แกแพทจะไปไวนะคะคุณผู้ชมจะได้ไวๆช้อปปิ้งไวๆเลือกไวๆตัดสินใจไวๆสำหรับเบอร์8จ้า วันนี้โทนน้ำเงินเยอะเลยนะเบอร์7เต่าน้อย เต่าน้อย นี่ค่ะนุ่งเมื่ออยู่ในตัวคน งามบองามบอ สวยไหมคะเบอร์7ค่ะ เต่าน้อย3ตะกอค่ะ ไปไวมาไวจะได้รีบช็อปไงคะ เปรียบเทียบนะคะ6 5 6 5แล้วคุณผู้ชมจะได้เลือกถูกนะคะ นี่เป็นเบอร์6ค่ะเบอร์6จะเป็นเชิงนะคะเชิงเบอร์6เบอร์6นะคะเบอร์6เบอร์6ค่ะเบอร์6 เป็นลายเชิงนะคะเป็นเทาบรอนนะคะ เทาบรอนสวยมากค่ะ เชิงนี้สวยมากตัดผ้าถุงสำเร็จนะคุณผู้ชมตัดผ้าถุงสำเร็จจะสวยมากค่ะ เวลาเดินมาเฮ้ยซื้อผ้าไหมมาจากไหนอะใส่สวยจังเลยซื้อมาจากสุรินทร์ค่ะแล้วเธอไปสุรินทร์เหรอไม่เลยซื้อออนไลน์ทุกวันนี้ YouTube ส่งถึงบ้านเลยสำหรับเบอร์นี้เลยค่ะ ไปชมใกล้ๆกันสำหรับเบอร์6ค่ะ นี่ เบอร์6นะลายเชิงค่ะ สำหรับลายเชิงนะ เบอร์6ค่ะ สวยไหมคะ ทีนี้ไกด์แพทจะเปรียบเทียบเบอร์6นะคะ นี่คือเบอร์6เนาะ นี่เบอร์6นะนี่คือเบอร์6นี่คือเบอร์6ทีนี้เบอร์5ทีนี้เบอร์5นี่ค่ะ นี่6กับ5 5กับ6นะคะ5กับ6ต่อไปจะเป็น เบอร์5นะคะเบอร์5เบอร์5ต่อไปจะเป็นเบอร์5นะคะเบอร์5คนละเป็นเทาคนละแบบนะคะนั่นจะเป็นออกเขียวเนาะนี่จะเป็นเทากว่านะคะสำหรับเบอร์5เบอร์5ค่ะเบอร์5สวยไหมคะเบอร์5นี่เลยค่ะไปชมลายใกล้ๆค่ะ ไปชมลายใกล้ๆเบอร์5สวยไหม ตัดสินใจเลยค่ะว่าอยากได้เบอร์ไหนจ้าเลยสวยทุกผืนค่ะคัดมาแล้วค่ะสำหรับผักกาดดรอปนะคะโปรสำหรับคลิปนี้นะคะที่เห็นขาวๆนี่เป็นสติกเกอร์ที่แกแปะติดไว้เพื่อกันลืมนะคะไม่ใช่ผ้าไหมขาดนะคะผ้าไหมแท้ทอมือมือหนึ่งจากจังหวัดสุรินทร์คัดโดยไกด์แพทแล้วจ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ผ้าไหมแท้นะคะเพราะว่าเลือกมาโดยไกด์แพทมัคคุเทศก์อาชีพนะคะผู้ที่คัดมาแล้วจากร้านค้าในพันธมิตรที่แท้ทอมือสำหรับเบอร์นี้นะคะเบอร์4ไปชมใกล้ๆค่ะมาไวไปไวค่ะต้องรีบๆคุณผู้ชมจะได้ไม่ชมคลิปนานเนาะ นะคะสำหรับดอกมะเขือ เห็นไหมคะ นี่คือการถ่ายทำตอนกลางคืนนะคะอยากได้ก็คือรับชมค่ะต่อไปเป็นเบอร์3ลายนาคล้อมโคมค่ะ สวยดีค่ะผืนนี้ ฟิล์มทอนแน่นๆเลยนะคะ พิเศษเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบแบบไหนก็ต้องเลือกส่งมาเนาะ แต่ถ้าจะให้ถูกใจจริงๆต้องมาเลือกซื้อที่ตลาดนัดค่ะ นะ นี่สำหรับเบอร์3ค่ะ นุ่งให้ชม เบอร์3ค่ะ สวยไหมคะ เบอร์3ค่ะ เอ๊ สวยไหม ด้านล่างนางแบบนี้สวยไหมคะ <laughs> นางแบบนี้ใส่ใช้ได้ไหมคะ นี่นะคะลายใกล้ๆสำหรับเบอร์3ถ้าไม่ชัดขอชมผืนจริงได้เลยค่ะไม่ว่ากันนะคะแต่ขอให้ซื้อเนาะ <laughs> เพราะว่าราคานี้พิเศษแล้วนะคะเบอร์2เป็นลาย อะไร นางฟ้า เป็นลาย มีโฮนะคะมีโฮตรงกลางนี่ด้วยโฮ เป็นลายผสมนะคะ ไกด์แพทใช้คำว่าเบอร์2นะคะ เบอร์2เบอร์2นะคะสวยดี ถ้าไม่แน่ใจลายก็จะบอกว่าไม่แน่ใจลายนะคะ เบอร์2นะคะ ประยุกต์นะคะ นี่ค่ะ เบอร์2สวยไหมคะเบอร์2อ่ะไปชมลายใกล้ๆกันเลยค่ะ เบอร์2ค่ะ เบอร์2เบอร์2สนใจ นะคะใกล้ผืนสุดท้ายแล้วจ้าเบอร์1ค่ะนางสนมแม่สวยมากท้องผ้าเป็นเม็ดมะขาม นะคะสนใจทักมาได้เลย นี่นะคะ นางสนม สวยมากค่ะ ใครอยากได้นะคะราคาพิเศษค่ะ 1,999 บาทอาบน้ำยาเย็บริมส่งฟรีทั่วไทย นี่สวยมากเลย เห็นไหมคะ เลือกมาแล้วค่ะว่าทุกผืนเนี่ยไกด์แพทเลือกมาแล้วจ้าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบ F เลยคุณย่าคุณยายทุกท่านคุณแม่นะคะคุณน้าคุณอาคุณพี่สำหรับเบอร์1ค่ะ นี่เลยนะคะ สวยท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ เป็นลายโบราณที่เขาตั้งชื่อไว้นะคะเพราะฉะนั้น สนใจทักมาได้สำหรับเบอร์1ค่ะ เป็นยังไงคะชมกันสำหรับ1ถึง14เอ้ยไม่ใช่14ถึง1กันแล้วสนใจผืนไหนนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ 0812571709 ไกด์แพทรออยู่จ้าราคา 1,999 บาทเพราะว่าต้องการช่วยเหลือคุณผู้ชมที่อยากได้ใส่ผ้าไหมสักผืนในชีวิตเป็นผ้าไหมส่วนไกด์แพทพยายามเลือกในราคาเบาๆนะคะเพราะฉะนั้น1ราคาเบาๆก็คือหมายถึงว่าแม่ค้าให้ราคามาไกด์แพทบวกค่าทำงานในการตัดต่อถ่ายทำนะคะกว่าจะเห็นแบบนี้ถ่ายทำนานแล้วก็ตัดต่อลงช่องลง3 step นะคะตัดต่อลงเสียงเองเขียนตัวหนังสือเองทำคนเดียวนะคะอานิสงส์จากการให้คุณผู้ชมก็คือได้นะคะแม่ค้าขายได้ไกด์แพทได้มีรายได้แล้วก็ร้านเย็บริมมีงานทำร้านอาบน้ำยาก็มีรายได้ไปรษณีย์ก็มีรายได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมไม่ซื้อกดถูกใจให้หน่อยเป็นกำลังแรงใจนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืม F มานะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ